มาดูพลังวิเศษของคุณกับไพ่ใบแรก แฮงแมน เปรียบดังการห้อยหัวนิ่ง เพื่อให้จิตวิญญาณที่ยังถูกซ่อนเร้นนี้ ที่มันยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาให้ประจักษ์ และไพ่ใบนี้ คือลักษณะเหมือนกับการหยั่งรู้ให้เห็นถึงแสงสว่างแห่งปัญญาที่อยู่บนเหนือรอบศีรษะ แม่หมอกำลังมองว่า พลังวิเศษในตัวคุณมันคือเรื่องอะไร เปรียบดังไพ่ใบนี้กับการที่ให้คุณได้เรียนรู้ถึงการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณที่ซ่อนอยู่ มันคงถึงจังหวะที่ไพ่จะบอกว่า หากคุณต้องการที่จะตื่นรู้กับพลังวิเศษแห่งจิตวิญญาณระดับสูงนั้น มันคือการที่คุณจะได้เข้าถึงกับการเรียนรู้ของพลังงานจักระทั้ง7และ 2 ซึ่งพลังงานนี้เป็นพลังงานที่จะเชื่อมโยงกับร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณขั้นสูง และเปรียบเสมือนกับคุณมีพลังกายทิพย์ ซึ่งพลังจักระทั้ง7นี้แต่ละตำแหน่งก็จะมีความพิเศษที่แตกต่างกัน และไพ่เด็กถือเหรียญนี้ แม่หมอกำลังบอกว่า คุณอยู่ในตำแหน่งไหน สื่อให้ถึงตำแหน่งจักระที่3 มณีปุระ ร่างกายสัมพันธ์กับเส้นประสาทบริเวณลิ้นปี่ เปรียบเสมือนกับธาตุไฟ แสงสีเหลือง เหมือนอย่างที่แม่หมอจะให้คุณดูนะคะ กับตำแหน่งนี้ อันนี้คือพลังของจักระตั้งแต่รากฐานไปจนถึงเหนือระดับศีรษะ ยอดศีรษะก็คือกลางกระหม่อมของคุณจะอยู่ในตำแหน่งที่ 1 2 3 ตำแหน่งที่ 3 ก็คือเปรียบเสมือนกับธาตุไฟ และแสงสีเหลือง ที่เป็นแสงพลังงานออร่าในร่างกายของคุณนะคะ แสงนี้เปรียบได้ดังกับอะไร ถ้ามุมมองทางด้านจิตวิญญาณที่ตื่นรู้ จะเปรียบเสมือนกับตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของความเป็นตัวของตัวเอง คุณเป็นคนที่มีอิสระ มีความทะเยอทะยาน มีความกล้าหาญ แล้วก็มีความโกรธ แต่ในความโกรธของคุณ คุณสามารถที่จะควบคุมมันได้ แต่การควบคุมของคุณอาจจะไม่ได้ควบคุมได้ในทุกขณะจิต เพราะว่าพลังงานของจักระของคุณยังอ่อน แล้วขั้นตอนนี้ จะเป็นการเริ่มต้นที่จะให้คุณเรียนรู้ถึงพลังจักระนี้ได้แล้ว เพราะการเดินทางของจิตวิญญาณของคุณมาสู่ในระดับขั้นที่ 3 แล้ว แม่หมอจะบอกว่า พลังนี้มีอยู่ในร่างกายมนุษย์ ซึ่งเปรียบดังศูนย์กลางพลังงานที่ควบคุมการไหลเวียนของพลังงานต่างๆในร่างกาย และจักระทั้ง 7 นี้จะเรียงตามแนวดิ่งอย่างที่แม่หมอเห็นรูปใช่ไหมคะ ก็จะเป็นการเรียงตัวกัน ตามแนวดิ่งกระดูกสันหลังจากฐานจนถึงกระหม่อมด้านบนก็คือจักระที่ 7 ที่เมื่อกี้แม่หมออธิบายกับรูปไปแล้วนะคะ และเนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นสิ่งที่คุณเมื่อคุณได้ อยากจะเข้าถึงกับการเรียนรู้ของการฝึกจักระนะคะ ไพ่ใบที่ 3 จะมาบอกคุณว่า The Empress หากคุณได้รับการฝึกฝนในการเปิดจักระในแต่ละขั้นแล้ว คุณจะได้รับการเติมเต็มความสมบูรณ์ ความเข้าใจ ความสมดุลของร่างกาย อารมณ์ จิตใจ และจิตวิญญาณได้ คุณจะสัมผัสถึงชีวิตที่เต็มรูปแบบ ตั้งแต่การแสดงออกทางโลกที่เป็นรูปธรรม ไปจนถึง แก่นของจิตวิญญาณอันสูงสุด ที่จะนำไปสู่การเปิดดวงตาที่ 3 ก็คือระดับจักระที่ 6 เพื่อเชื่อมต่อไปจนถึงจิตวิญญาณขั้นสูงในจักระที่ 7 เมื่อคุณได้ทำให้จักระทั้งหมด ทำงานได้สมดุลกันแล้ว คุณจะรับรู้สึกถึงพลังแห่งความสุข ความสงบ และมีความเป็นอยู่ที่ดีของชีวิต ก็ถ้ายังไงแม่หมอคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่อาจจะเป็น จังหวะและเวลาที่ทำให้คุณเริ่มเรียนรู้กับการลองเปิดใจในการเรียนรู้ของการฝึกจักระนะคะ การฝึกจักระก็คล้ายๆกับการ ทำสมาธินั่นแหละค่ะ แต่อาจจะเป็นการเชื่อมโยงในภาวะทางร่างกาย ที่เราจะต้องฝึกท่าบริหารในการเปิดจักระด้วยการโยคะ ถ้าเกิดใครอยากจะลองศึกษาก็สามารถที่อาจจะเซิร์ชตามใน Google หรือหาตำราในการฝึกจักระมาเรียนรู้ก็ได้นะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีกับคลิปนี้นะคะ หวังว่าในทุกๆคลิปที่แม่หมอมาถ่ายทอดกับอารมณ์ของไพ่ และการแสดงออกของการสื่อสารของไพ่ในด้านการอ่านดวงสายจิตวิญญาณของแม่หมอ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม และให้กำลังใจกด หัวใจกดแชร์ กดเป็นรายการโปรดหรือคอมเมนต์ใดๆ ก็ขอขอบคุณทุกพลังงานที่ดีที่มาสนับสนุนกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี และสมหวังกับสิ่งที่คุณปรารถนาในทางที่ถูกในทางที่ ใช่ในทางที่เป็นสิ่งที่ดีในชีวิตของคุณในเร็วๆนี้นะคะ